ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ชุด
ค่ะ
ครับ
ล่างเนาะพี่น้องเนาะชุดล่างโค้งสุดท้ายบ่ได้มาหาพ่อ
เออ
ของพ่อเพิ่นว่าในชุดล่างเน้นให้ล่างเด่น7พ่อเพิ่นว่าไปเด่น37 <laughs> เอาจับคู่บ่เขานะพ่อเนาะ
แม่นจับคู่หลุด
จับคู่ไม่เข้าเนาะพี่น้องเข้ามาสองงวดเลยเด้
แต่คันวิ่งมัน
สองหรือสามงวดพ่อ
แม่นสองสามงวด
สองสามงวดแล้วชุดล่างท่านผู้ชม นะครับเพิ่งหลุดงวดที่ผ่านมา
สายวิ่งเอาก็ เอากระตาใส่ตัว
<laughs> เลขเด่นนี่ถือว่าเดินดี
อ่ะเบิ่งสูตรเบิ่งสูตรกันนำ
เอาเบิ่งสูตรท่านผู้ชม อันนี้รักได้พอเนี่ย
บ่มีปักหลักบ่ได้ปักหลัก
บ่มีปักหลัก
แต่ว่าส่วนมากจะไปหลักสิบล่ะ
สูตรนี้8กับ1
แม่นมา17
มา17งวดนี้ได้หากับ 8ได้หากับ8อีล่าง
แม่น เอาเบิ่งสูตรใหม่ใส่นำ
ครับ
หลายอยู่เรียกเข้า อันนี้มันไปบนบ่เอามันดอก
ครับ
เปียไปบน นี่เนี่ยเลขงวดที่ผ่านมาสูตรมันจริงเก่งนี่สูตรนี้เก่งอีหลีนี่
ครับ
20งวด30งวดได้แล้วนี่ เลขสูตรนี่ คันเฮามาเบิ่งมาย้อนหลังเบิ่งดูศูนย์บ่มีจักตัวมีแต่1ส่วน
ครับ
1อันนี้8 1 2 6 7 8ส่วนอยู่ที่ 8 บ่หัน5กับ8แม่นบ่
ชนกันที่ 8 ครับ ชนกันที่8อีก
แม่น อันนี้งวดบ่หันบ่7กับ 8มั่นใจว่า7กับ8จังได๋ก็มาอีกแล้วล่าง
ครับ ครับ
อืม ค่ะ
เออมันมาส้น7กันหลายแม่นบ่งวดนี้อันตัวนี้เอาไว้นี่ก่อน4กับ5นี่
ค่ะ
ก็ชนหายด้วยป่ะ
แม่นเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนส้น5
ครับ
มานำกัน
มานำกันอันนี้4กับ8โอ้8 8คือหลายสูตรเลยนี่
เห็นบ่
<coughs> นี่ไหม <coughs> นี่ก็
5 6 7ก็มา 7 6 7 8เห็นบ่
มา 7 ครับมา8
เออ
น่าชนกันที่8
ส่วนกันที่8 8หลาย
ครับ
อยากให้ที่เบิ่งหลายๆสูตรต้องไป เข้ากันหลายอยู่ดอกเลขเข้าหลายอยู่ นี่ก็มานำกัน4กับ 8คันเฮาสังเกตเบิ่งกันบ่5
ครับ
6 7 7กับ1เห็นบ่
ชนกันที่
ส้น7เด้
7ครับ
มันนี่6 7 8อันนี้4กับ 8แม่น
ชนกันที่8
อืม ส้น 8 หลายสุด
อันนี้7กับ8 8กับ9เห็นบ่
ครับ ครับ
หลายสูตร
ใครจะหูตัวเด่นล่ะตัวนี้
ฮู้แล้วตัวเด่น แต่ว่า
เออ
ให้ FC เบิ่งนำหลายๆสูตร
ครับ
1กับ5
มาหนึ่ง
มา1 1 7
ครับ 1กับ3ชนกันที่หนึ่ง
เออ
ครับโอ้นี่ชนกันที่แปดแปดกับสองกับแปดกับศูนย์
เออ
ครับผม
<laughs>
อืม
ไม่สนดับ
ไม่สนดับ
บ่ดับดอก อันนี้ไปบน
กองสลากไม่มีดับนะพ่อ
แมน มีบน เอาเท่านั้นละ
ครับ
มานี่ก็จะเอาตามนี้นี่พ่อเฒ่ามานี่
ครับผมตามล็อก
เรียกล่างนี่
เมื่อกี้เนี่ยเห็นว่าขับพ่อได้เด่นเจ็ด มี71อยู่ที่พี่น้องในล็อกนะแต่ว่ามันเป็นตัวกลับ
แมน
อืมมันเป็นตัวกลับ
เนี่ย หลักหนึ่ง
ถ้าลักหนึ่ง
หลักสิบมันมาอยู่
ถ้าลักหนึ่งถ้าได้ลักหนึ่งนี่มาตรงอยู่ครับ
ตรง
16 17นี่ นะครับผมอันนี้ล็อก อันนี้จะเอาล็อกแปดมาพ่อป่ะเนี่ย
ล็อกแปด
นี่ท่านผู้ชมเอาแคปเอาพี่น้องเบ้าเท่าจะท้ายให้เป็น
เอาเลยเนาะ
เอาเลยครับพ่อ
แปดชุดเนาะ
ครับ แปดชุดล่างตรงๆ แปดตัวเดียว
แปดตัวเดียว
ครับ
81 82
ครับ
83 84 85 86เขียนตามค่อยเบิ่งงาม
ครับ
87
89
นี่ตัวงามๆ89นี่มักเลย
ครับ
มานี่เลขล่าง
ครับ
ที่เขาเบิ่งว่ามันจะมี4กับ5แม่นบ่
ครับ
สูตรนี้ ว่าเราต้องตัวนี้เน้นตามสูตร
อันนี้4กับ5พี่พ่อ
แม่นแม่น
อืม
มาในสูตรหนึงมันจะมี4 5 6สิเน้นประมาณนี้แหละ
ครับ ก็จะจับคู่เน้นให้
บ่เน้นหลายดอก แม่น
ครับ
เทื่อมายากดอกเลข 84
แม่น นี่พ่อผมมาจะว่าอยู่ 84 นี่เป็นเลข
บ่ เลขบ่มาเทื่อ
เลขที่ออกยากท่านผู้ชม 85 นี่งาม
แม่น
ครับ
ก็สิเน้นตามที่เคยเน้นนี่นะ เน้น ครับ มาให้เบิดนี่นะ นี่
เน้นตามสูตรบ่พ่อ
เน้นตามสูตร 35
85 กับ 86 เด้อพี่น้องเด้อ
89 นี่ก็งามเด้อ
ครับ แต่ว่า 84 นี่ก็จะมายากแน่พี่น้อง
มายาก มายาก
ออกยาก
เพราะเฮาเน้นตามสูตรมันก็
หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นชุดล่างนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวพี่น้อง <coughs> นะครับ นี่ครับ ผู้ใดมัก 85 86 ก็ไปหาไว้เลยนะครับ ถ้าว่า 84 มายากเด้อพี่น้อง 85 86 นี่
แม่น
สลากกินแบ่งลอตเตอรี่
เน้นไปตามสูตรนั่นละ มันเทื่อมันมาเนาะ มันบอกบ่ได้
ครับ
เออ ของบ่มีฮาก อันนี้คือเน้นตามสูตร แต่ว่าส่วนตัวพ่อแต้มมัก 85 กับ 89
ถ้าผมนี่ผมมักนี่พ่อแต้ม ผมมัก 85 กับ 83 ท่านผู้ชม
แม่นบ่
เออ 85 กับ 83 นะครับพี่น้อง
ขอลงไปให้แม่นั้นเราเบิ่งนำแน่
ครับ
แม่อยู่กรุงเทพฯ ติดตามพ่อแต้มตลอด
ครับ
แต่ว่าเบิ่งคลิปพ่อเฒ่า บ่าวเฒ่า
แต่เบิ่งคลิปบ่าวเฒ่า
แม่น
แม่ติดตามพ่อแต้มตลอดเด้อ ครับพ่อแต้ม
เออ
แม่เบิ่งทางไหน บ่าวเบิ่งทางบ่าวเฒ่า
บ่าวเฒ่า
เอาท่านผู้ชม <coughs> ชุดล่างอย่างเดียว แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ล่างเด่น 8 พี่น้องนะครับ 81 82 83 84
เอาที่ของพ่อแต้มเบิ่งนำใส่กัน อันเดียวกัน
ของพ่อแต้ม ชุดเดียวกัน ที่พ่อแต้มลงไปแล้ว
แต่บ่ได้เขียนอันนี้
เป็นชุดตรงๆ
นะครับชุดตรงๆ พ่อแต้มมันปักหลัก
อันนี้ก็เขียนไว้อยู่ตรงๆ เด้
ตรงๆ
เออ ดีเนาะ
มีอยู่ มีอยู่
มีอยู่เนาะ
เอา 81 82 83 84 85 86 87 89 ท่านผู้ชมนะครับ เน้นก็คือ 84 85 86 84 มายากเข้ากันดีพี่น้อง 85 86 ถ้าบ่าวเฒ่าชอบก็ 85 กับ 83 พี่น้อง หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อนะครับ เผื่อมารางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับท่านผู้ชม เอา ขอบคุณพ่อแต้มนะพ่อเนาะ
ครับผม
ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อแต้ม
ครับผม
ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ